เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 56 ข้อใดเป็นประโยค เคยบอกไปแล้วในข้อที่ 55 ก็คือประโยคต้องมีทั้ง ภาคประธาน กับภาคแสดง อย่าลืมว่าที่ไม่เป็นประโยคแล้วมักจะหลอกบ่อยๆก็คือ ภาคประธานที่มีส่วนขยายเยอะๆ มักจะไม่ใช่ประโยค อย่างเช่น ความยั่งยืนในการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมและขยะชุมชน การบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมและขยะชุมชนทั้งหมดเนี้ยเป็นแค่ส่วนขยายความยั่งยืน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีแค่ภาคประธานไม่ใช่ประโยค 2. การที่ประเทศไทยประสบปัญหากับการจัดการขยะจากภาคชุมชน ประเทศไทยประสบปัญหากับการจัดการขยะภาคชุมชนก็เป็นแค่ส่วนขยายของการที่ อันนี้ก็ไม่ใช่ประโยค แนวทางพัฒนาองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาขยะล้นเมืองของประเทศ พัฒนาองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาขยะล้นเมืองของประเทศ ก็เป็นแค่ส่วนขยายของแนวทาง บอกว่ามันคือแนวทางอะไร ไม่ใช่ประโยค โรงงานบริหารจัดการกากของเสียยุคใหม่ ต้องไม่ก่อมลพิษต่อชุมชน อันนี้แบ่งภาคประธานกับภาคแสดงชัดเจน เป็นประโยค เทคโนโลยีที่แพร่หลายโดยมีเป้าหมายลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม แพร่หลายโดยมีเป้าหมายลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม แค่ขยายข้อมูลให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยียังไม่ใช่ประโยค สรุป จะเป็นประโยคได้ต้องมีทั้งประธานและก็กริยาหรือว่าภาคแสดง ข้อที่มักจะหลอกบ่อยๆก็คือให้ภาคประธานที่ยาวมากๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำอะไร ข้อนั้นก็จะไม่ใช่ประโยค
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School